สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรีวิวจาก PDAMobiz.com นะครับ วันนี้ผมได้สมาร์ทโฟนตัวล่าสุดนะครับ จากทางค่าย vivo มาทำการ unboxing ก็คือตัวนี้ครับ vivo X ห้า Max นะครับ เป็นรุ่นที่มีจุดเด่นในเรื่องของความบางนะครับ ก็คือ ชูจุดขายนะครับว่าบางที่สุดในโลกนะฮะตัวนี้ถ้าเป็นโมเดลที่วางจำหน่ายอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ ตัวนี้จะบางอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด มิลลิเมตรนะฮะ แต่ว่า มีความเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับ โมเดลที่นำเข้ามาขายนะครับนำเข้ามาวางจำหน่ายในไทยนี่คือจะเพิ่มความหนานะครับ คือคือเพิ่มความหนาขึ้นมาเป็น ห้าจุดศูนย์แปด มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็เพิ่มความจุของแบตเตอรี่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ จากเดิมที่ เวอร์ชัน International นะครับ ให้แบต สองพัน นะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวในไทยที่วางจำหน่ายไทยก็จะเพิ่มแบตเป็น สองพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ ก็คือพูดง่ายๆคือเพิ่มความหนาเพิ่มความหนาขึ้นมาอีกนิด ศูนย์จุดแปด มิลนะฮะ แล้วก็เพิ่มแบตขึ้นมาอีก สามร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ วันนี้นะฮะก็คงจะเป็นการ unboxing เหมือนเช่นเคยนะครับ ยังไม่ได้ลงลึกรายละเอียด ในส่วนของ ปลีกย่อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำการ unbox นะครับ สำรวจตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องนะฮะ เหมือนเช่นเคยนะครับ โอเคครับผมมาสำรวจกันเลย ตัวที่ผมได้มานะครับนี่คือเป็นของใหม่เลยนะฮะ ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับสำหรับแพ็กเกจก็ดูสวยงามครับ ตามสไตล์ของค่ายนี้นะฮะ เป็นออกเหลี่ยมๆนะฮะ โทนสีขาว แต่ว่าตัวนี้คือจะมีลวดลาย texture นะครับ บนตัว ตัวกล่องนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับก็ทำได้สวยงามนะฮะ ตัวนี้เป็นสีเงินนะครับ ก็จะมี พิมพ์บอกนะฮะ จุดเด่นนะครับ สเปคเบื้องต้นนะฮะ ก็จะมีพิมพ์บอกไว้อยู่ตรงนี้เหมือนเช่นเหมือนตัว เอ็กซ์ ห้า นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะมีบอกนะครับ การรองรับนะฮะ คลื่นความถี่ สามจี สี่จี อะไร ตัวนี้ก็จะมีบอกตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวทำการ แกะกล่องออกมาดูกัน ตัวแพ็กเกจทำออกมาดูสวยงามหรูหรานะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะฮะ เป็นของใหม่นะครับ แกะกล่องกันแบบไบรท์เลยนะฮะ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับตัว เอ็กซ์ ห้า Max นะครับ นี่ก็โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ว่าให้อะไรมาบ้าง เหมือนเดิมครับ ก็จะมี ชุดหูฟังนะครับ Small Talk นะครับ เป็นรุ่น เอ็กซ์ อี หกร้อย ไอ เหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็เสียงดีนะครับ ใช้ได้เลยในระดับหนึ่งนะครับ เป็นหูแถมที่คุณภาพโอเคนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ In Ear นะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะฮะไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมแม้แต่กล่องพวกนี้นะครับก็จะมีลวดลาย texture ด้วยนะฮะก็ถือว่าใส่ใจนะครับในรายละเอียดของ อาการทำแพ็กเกจนะฮะ อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับตัวนี้เป็นแบบขาแบนนะฮะ ให้ output มาที่ สองจุดศูนย์ แอมป์นะครับตัวนี้ก็ช่วยให้ชาร์จได้ไวขึ้นนะครับ สายไมโคร ยู เอส บี นะครับ sync แล้วก็ชาร์จไฟแต่ผมคงไม่แกะนะครับดูกันคร่าวๆแล้วกันนะฮะ สุดท้ายนะครับกล่องสุดท้ายแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆนะครับ คู่มือ Quick Guide การใช้งานอย่างย่ออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับเข็มจิ้มถาดซิมนะฮะตัวนี้ก็จะตีแบรนด์เป็น ตีแบรนด์ vivo นะครับบนตัวเข็มด้วยนะครับ นะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับอย่างย่อ Quick Guide นะครับส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นถ้าเวลาที่เราซื้อกับพวก ร้านนะครับหรือช็อปอะไรต่างๆครับตัวนี้ก็จะมีนะครับมีเป็นการรับประกันนั่นเองนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับคร่าวๆนะฮะ แล้วก็จะแถม เคสมาให้ด้วยนะครับก็จะเป็นเคสใสนะฮะ เป็น hard case นะครับเป็นเคสใสนะด้านหลังจะออกด้านๆนิดนึงนะฮะมีแบรนด์ vivo ติดอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ประมาณนี้ครับอุปกรณ์ภายในกล่องของ vivo X ห้า Max นะครับ มาดูกันต่อที่ตัวเครื่องนะฮะ สำหรับ จุดเด่นของเขานะครับก็อย่างที่บอกครับมีจุดเด่นของเขาคือในเรื่องของความบางนะครับนอกจากนี้ตัววัสดุนะครับก็ ยังโอเคด้วยนะครับเพราะว่าเป็นวัสดุนะครับเป็นโลหะนะฮะตัวเฟรมนะครับเป็นวัสดุแมกนีเซียมอลลอยนะฮะ เป็นอลูมิเนียมนะครับสำหรับตัว ขอบเฟรมนะครับตัว ด้านหลังนะครับวัสดุนะฮะเป็นอลูมิเนียมนะครับตรงนี้ ส่วนด้านบนตัวนี้จะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีสติกเกอร์แปะบอกนะครับว่า พวกช่องพวกพอร์ตอะไรต่างๆนะครับมีอะไรบ้างนะฮะ สำหรับสเปคนะครับก็เดี๋ยวผมมาพูดถึงสเปคก่อนนะครับเบื้องต้นเลยตัวนี้ก็คือจะเหมือนกับตัว vivo เอ็กซ์ ห้า นะครับที่เคยรีวิวก่อนหน้านั้นนะครับก็ตัว ซี พี ยู นะครับจะเป็น Snapdragon หกหนึ่งห้า นะครับตัวนี้เป็น ซี พี ยู แปด core หกสิบสี่ บิตนะครับความเร็ว หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ให้แรมมาสองกิกนะครับรอมสิบหกกิกนะครับสำหรับ การเชื่อมต่อนะครับรองรับ สามจี ทุกเครือข่ายนะครับแล้วก็รวมไปถึงรองรับ สี่จี LTE ด้วยครับ ให้ กล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมา ห้า ล้านพิกเซลนะครับสำหรับกล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับตัวนี้มีค่า เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็ใช้เซ็นเซอร์จาก Sony นะครับ สำหรับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดขายของเขาก็คือตัว แบรนด์ vivo นะครับก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของระบบเสียงนะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบเสียงเป็น Hi-Fi สองจุดศูนย์ นะครับมีทั้งชิปเสียงแล้วก็ Amplifier นะครับนอกจากนั้นยังมีชิปควบคุมแรงดัน แรงดันไฟฟ้านะครับ แอล ดี โอ Deluxe อีกด้วยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นข้อดีของเขาเลยนะครับเป็นจุดเด่นมากๆเลยนะครับในเรื่องของระบบเสียงนะฮะ สำหรับหน้าจอนะครับเดี๋ยวมาดูกันผมขอแกะ ด้านหน้ามานิดนึงนะครับ ตัวหน้าจอขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full HD นะครับแล้วก็ตัว panel เป็น Super AMOLED นะฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะมาดูหน้าจอเดี๋ยวสำรวจตัวเครื่องคร่าวๆกันแล้วกันนะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับความละเอียด ห้าล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ถัดไปจะเป็นลำโพงสนทนาตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆนะฮะส่วนไฟแจ้งเตือนจะอยู่มุมนี้นะฮะ ไฟแจ้งเตือน แอล อี ดี Notification จะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้ vivo นั่นเองนะฮะ สำหรับปุ่มนะครับการใช้งานปุ่มนี้ก็ยังเป็นปุ่ม สัมผัสที่อยู่ภายนอกนะฮะก็ยังเป็นปุ่มใช้งานก็คือได้ หน้าจอก็คือไม่ไม่ใช่เป็นปุ่มที่รวมอยู่ในจอเหมือนหลายๆแบรนด์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น physical button นะครับ ก็จะมีสามปุ่มมาตรฐานนะฮะปุ่มเมนูปุ่ม Home ปุ่ม Back นะครับ ก็สังเกตดูนะครับจอค่อนข้างสวยงามเลยนะครับสดใสนะครับจอจัดจ้านใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นจอ Super AMOLED นั่นเองนะฮะ ดูที่ด้านล่างกันอีกนิดนึงนะครับสำรวจตัวเครื่องกันก่อนนะฮะ ก็จะมีพอร์ตนะครับ Micro ยู เอส บี นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไมค์สนทนานะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะฮะ ก็จะเรียบๆนะครับไม่มีอะไรนะฮะ ก็ลองสัมผัสดูนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี ของเขานี้คือถือว่าใช้ได้นะครับเก็บงานได้ เรียบร้อยนะครับไม่คมไม่บาดมือนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือนะฮะ ตรงนี้นะครับด้านล่างนี้ก็จะเป็น เป็นช่องนะครับสำหรับ ใส่ซิมการ์ดนะครับแล้วก็ micro เอส ดี card นะครับ ตรงนี้นะครับคือรองรับใช้งานสองซิมการ์ดนะครับพร้อมกันนะฮะแต่มีข้อจำกัดคือถ้าเราจะเพิ่มเติม หน่วยความจำภายนอกนะครับก็คือจะไม่สามารถใช้งาน ใช้งานสองซิมการ์ดพร้อมกันได้นะฮะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็จะเหมือนกับตัว เอ็กซ์ ห้า นั่นเองนะฮะ ก็ถัดไปนะครับก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ เปิดปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะฮะ ด้านบน นะครับ ข้อดีเลยของเขาคือแม้จะชูจุดเด่นในเรื่องของความบางนะครับ แต่ว่า ก็ยังมี ช่องเสียบหูฟังนะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตร ตัวนี้ไม่ได้ตัดออกไปนะฮะ ถ้าเป็นตัว Oppo อาร์ ห้า ที่ผมรีวิวไปก็จะเห็นว่ามันไม่มีนะครับ แต่ว่าตัว vivo X ห้า Max ก็ยังมีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร มาให้ใช้งานปกตินะครับ ถือว่าเป็นข้อดีของเขาเลยนะฮะ ด้านหลังนะครับ กล้องหลัง ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์จาก Sony นะครับ มีไฟ แอล อี ดี แฟลชมาให้ใช้งานหนึ่งดวงนะครับ ใกล้ๆกับตัวกล้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นไมค์ตัวที่สองนะครับ เป็นไมค์ที่ใช้ในการตัดเสียงตัดเสียงรบกวนนะครับ รวมถึงเป็นไมค์ที่ใช้ในการบันทึกเสียงด้วยนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกครับ ตรงนี้วัสดุด้านหลังนะฮะ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีการเคลือบสารนะฮะ ช่วยลดรอยนิ้วมือ แล้วก็ช่วยให้การจับกระชับนะฮะ ไม่ลื่นหลุดมือง่ายๆ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นลำโพงนะฮะ ลำโพงหลัก ลำโพงหลักของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นแนวยาวนะฮะ เดี๋ยวก็คงได้ทดสอบกันอีกทีแล้วกันนะครับ ในส่วนของด้านมัลติมีเดียนะครับ โอเคครับ สังเกตอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือตัวกล้องก็คือจะนูนออกมานิดนึงนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าตัวเครื่องมีความบางนั่นเองนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Android สี่จุดสี่จุดสี่ KitKat นะครับ แล้วก็ครอบทับด้วย User Interface นะครับ เป็น FunTouch โอ เอส เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ นะฮะ ก็จะเห็นว่าเป็น Android เวอร์ชัน KitKat นะครับ สี่จุดสี่จุดสี่ KitKat นะฮะ แล้วก็ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส นะครับ สองจุดศูนย์ นะฮะ เรื่องการใช้งานนะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวก็คงได้รีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็คงเป็น Unbox นะครับ เป็น Unbox แกะกล่องสำรวจตัวเครื่องนะครับ ยังไม่ลงรายละเอียดมากมายอะไรนะฮะ สังเกตอย่างหนึ่งคือจอนะครับ คือจอสวยมากตัวนี้ เดี๋ยวผมขอเทียบกับตัว เอ็กซ์ ห้า ให้ดูนะครับ จากแบรนด์เดียวกันนะฮะ ก็ตัว เอ็กซ์ ห้า นะครับ จะเป็น อ่า จะเป็น ไอ พี เอส นะครับ ตัว เอ็กซ์ ห้า Max จะเป็น Super AMOLED นะฮะ แล้วก็ความละเอียดจะมากกว่านะครับ เป็นความละเอียด Full HD นะฮะ เรื่องจอนี่คือผมว่าสวยงามนะครับ ก็คนละแบบนะครับ แต่ว่าตัว เอ็กซ์ ห้า Max จะได้ในเรื่องความจัดจ้านนะฮะ สีสันนี่คือ สดจัดจ้านเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบสีประมาณนี้นะฮะ เรื่องความลื่นไหลก็แน่นอนครับค่ายนี้ก็ทำ ROM ออกมาได้ดีนะฮะแล้วก็มีจุดเด่นหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกฟีเจอร์นะฮะฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยว คลิปนี้ยังไม่ลงนะครับก็เหมือนเช่นเคยครับเป็นการ unbox นะฮะแกะกล่องสำรวจตัวเครื่องแล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเป็นการ แกะกล่องสำรวจตัวเครื่องคร่าวๆนะฮะพรีวิวนิดหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงนะครับไปติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับจะเป็นการ รีวิวในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็ทดสอบในด้านมัลติมีเดียนะครับโอเคครับผมก็ฝากไว้นะครับสำหรับ vivo X ห้า Max นะครับตัวนี้มีความจุดเด่นในเรื่องของความบางนะฮะแล้วก็ระบบเสียงนี่คือสุดยอดมากๆเลยนะครับโอเคครับผมก็คงฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ